ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดพูดค่ะ
เกิดมาจากไหน
ชัดชัดชัด
จึงผุดมาแปลกใจงามยิ่งกว่านางใด
หนึ่งสองสามและสี่ turn หน้าข้างยับยับยับตะโบ
ทั่วในแผ่นดินโลกา
ขึ้นบนเอาหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดซ้าย
ที่เจ้าบ่นี้เมืองเป็นไง ผู้เป็นใหญ่ดี เมื่อนี้นี้เทวดาแล้วมาลงเดิน
ขวา วางเฉียง
อยู่ในโลกา
หมุน
มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้ามา
หน้าข้างยับยับยับห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดซ้าย
ให้ชม งาม เหลือคำจา ปากว่าทางตาล้วนและดูเหมาะสม
ขวา
อกตึงพื้นผาย้วยกาย
หนึ่งสองสามและสี่หมุน
ตัวโตเต็งตึงเหมือนมีไข่หงให้สองเต้า
ห้าหกเจ็ดและแปดแล้วโบ
อย่าไว้สะเทือนสถานกายใจหายทุกครา
ขึ้นเอาหนึ่งและสองไปสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดซ้าย
พอเห็นงามนักหนา ฟ้ายังไงก็
ชัดชัดชาขวา
สร้างบุญ
ชัดชัดชาวางเฉียง
ได้มานอนชม
หมุน
เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ
เริ่มหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด two step ชัดชัดชา two step ชัดชัดชามือขวายิงไป หมุน หน้าข้างยับยับยับนะโบ ขึ้นขวาหนึ่งและสองเอาสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดซ้ายชัดชัดชาขวา ชัดชัดชาวางเฉียงชัดชัดชาและหมุน
งาม
ห้าหกเจ็ดและแปด two step ค่ะ
เหลือคำจา ปากรถทางตาล้วนและดูเหมาะสม
ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหน้าข้างยับยับยับ
คือพาย้วยกายมา ตัวโตเต็งตึงเหมือนมีไข่ตึงให้สองเต้ากลมอย่าไว้สะเทือนสถานกายใจหายทุกคราพอเห็นงามนักหนา
ชา
นางฟ้ายังไงก็
ชาหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ
แปดและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด ตายตอนจบนะคะ อ่านไปไม่งง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวจะใส่มือให้นะคะอ่ะใส่มือแค่สามนะคะ ใส่มือแค่สามนะ แปดแรกใส่มือขวาแปดที่สองใส่มือซ้าย หนึ่งและสอง